สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงเมามอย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  วันนี้เนี่ยนะ คลิปนี้เขาจะเรียกว่าอะไรดีอะน่าจะเป็นแม่และเด็กไหม <laughs> พักหลังๆเริ่มขี้เกียจนะเริ่มใช้ iPhone ในการถ่ายทำกล้องใหญ่เริ่มขี้เกียจตั้งวางอะไรอย่างงี้รู้สึกว่ามันยุ่งยากวุ่นวายปะ คือมีเรื่องแบบขำอะจะเล่าให้ฟังคือจริงๆเนี่ยอยากจะเขียนนะในเฟซอะแต่ว่ามันแบบมันเป็นอะไรที่แบบ มันเขียนไม่ได้ป่ะ <laughs> คือมันแบบมันต้องพูดป่ะแกต้องดูหน้าฉันก็ต้องดูปากฉันป่ะอะไรอย่างเงี้ย แม่และเด็กนะ เอางี้ก็คือว่าน้องอายวันนี้จะมาเมาน้องอายก็แล้วกัน ปกติช่วงหลังๆมันนี้จะเมาแต่น้องกายใช่ไหมคะ น้องอายเนี่ยเขาจะเป็นช่วงวัยที่เจ้าหนูจำไม แม่แม่ทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นทำไมโลกเรากลมแต่ถนนที่เราขี่จักรยานมันตรงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีคำถามที่แบบ ความสงสัยของเด็กอะมันก็ เขาเรียกอะไรมันก็จะเริ่ม มีมากมายขึ้นไปตามลำดับคนเป็นแม่ก็ปากเปียกปากแฉะเข้าไปสิแกเอ้ยฉันก็ต้องคอยตอบคำถามลูกอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีถ้าเกิดแบบ เราไม่ตอบเด็กก็จะแบบอะไรอ่ะฉันก็อยากจะรู้บ้างหรือบ้างทำไมจะไม่ตอบฉันน่าจะเป็นแม่ฉันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะแบบว่า ในเมื่อลูกอยากรู้เราก็จะตอบแต่เราก็จะไม่ได้ตอบแบบว่าเรื่องที่มันไม่จริงเราก็ตอบจริงๆอะนะแต่ว่าบางทีก็ ยากอะที่จะตอบยังไงให้เด็กเข้าใจ ล่าสุดนะคะคือแบบ ลูกสาวดิฉันเนี่ย มันถามว่า แม่แม่แล้วคือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบคือที่บ้านฉันครัวที่บ้านฉันเนี่ยมันจะเป็นที่ฉันล้างจานใช่ปะแล้วก็มันจะเป็นเคาน์เตอร์ด้านหน้าเนี่ยแล้วฉันก็ไปซื้อเก้าอี้มาให้ลูกนั่งคือ ด้วยความหวังที่ว่าเวลาที่ลูก นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วฉันทำกับข้าวล้างจานอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาการบ้านมานั่งทำบ้างเอานู่นนี่มานั่งทำคือเหมือนแบบเราได้คุยกับลูกในช่วงเวลานั้นน่ะนะ ฉันก็ล้างจานอยู่ ลูกอีฉันก็นั่งอยู่ข้างหน้านั่นแหละ อยู่ๆนางก็แบบ นึกขึ้นมาถามแม่แม่ ทำไมอ่ะ อุนจิ เออ กับฉีฉีอ่ะ มันไม่ออกที่เดียวกัน อ้าว เงิบไหม เงิบไหมกูถามหน่อย จะตอบมันยังไงดีวะ เราก็บอกเนอะ แล้วน้องไอคิดว่ายังไงอะลูกน้องไอคิดว่าทำไมมันถึงไม่ออกที่เดียวกัน มันก็ทำหน้าคิดแล้วมันก็แบบ น้องไอก็ไม่รู้น้องไออะคิดว่ามันออกที่เดียวกันนะแม่ แต่น้องไอก็คิดว่ามันไม่ใช่หรอก เพราะว่าฉี่ฉี่มันอยู่ตรงจิมีใช่ป่ะแล้วอึมันก็อยู่ตรงก้นน่ะ มันไม่ใช่แต่น้องไอคือน้องไอเขาคิดว่ามันออกที่เดียวกันไงแล้วก็ค่อยมารู้สึกตัวว่าเฮ้ยนี่เหมือนคนรู้นี่ <laughs> อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ถามอีกนะว่าทำไมอึมันเป็นอึทำไมอึมันเป็นก้อนทำไมฉี่เป็นน้ำถามวิทยาศาสตร์มากอะจะส่งไปเลคเชอร์ที่จุฬาเดี๋ยวเถอะ ก็แบบ คือใจหนึ่งเนี่ยอยากจะบอกว่าเดี๋ยวโตไปก็รู้เองแต่ว่า ก็ดูแลดูเป็นแม่ที่แบบไร้ความรับผิดชอบปะในเมื่อฉันจะเป็นคนขี้เมาขนาดเนี้ยจะกลัวอะไรกับการเมาหมอยให้ลูกฟัง เมาให้แกฟังชั่วโมงยังทำได้เลย ฉันก็เลยแบบว่า ถามลูกน้อยอยากรู้จริงๆหรอเรื่องมันยาวนะน้องไอมันทำหน้าแบบ น้อยอยากรู้ทำไมอะอะไรเงี้ยมันก็อยากรู้ใช่ปะแล้วก็เลยบอกว่า คนเราเนี่ยนะข้างในตัวเราเนี่ย มันก็จะมีคนทำงานอยู่ข้างในเยอะ มีคนตัวเล็กๆทำงานอยู่ข้างใน ชื่อเซลล์เซลล์แบบแกนึกออกเซลล์ไหมเซลล์ในร่างกายของเรานะ แต่ฉันก็ไม่ได้เจาะละเอียดอะไรมากมายหรอกก็แค่บอกว่า มีเซลล์แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเวลาเขาชื่อเรียกชื่อคนเขาจะมีอะไรอะไรชื่อซังซังตามข้างหลังใช่ไหมอย่างเช่นว่าฉันชื่อคุณนายประดิษฐ์อะไรเงี้ยแกก็ต้องเรียกฉันดิบซังอะไรประมาณเนี้ยฉันก็เลยบอกลูกว่ามีคนตัวเล็กๆชื่อเซลล์ซังเขาทำงานอยู่ข้างในตัวน้องอายเพราะฉะนั้นเวลาน้องอายกินอะไรเข้าไปเซลล์ซังเขาก็จะบอกว่าโอ้วันนี้หน้าน้องอายกินผักด้วยดีใจจังเลยเอาไปทำให้ร่างกายน้องอายแข็งแรงกันเถอะแล้วเขาก็จะมีเซลล์เยอะๆคุณเซลล์เนี่ยมีเพื่อนเต็มเลยแล้วคุณเซลล์ก็เอามาแล้วก็เอาผักที่น้องไอกินใช่ไหมแล้วก็เอาไปแบ่งให้คนนู้นคนนี้ น้องไอก็จะแข็งแรงเวลาน้องไอกินผักใช่ไหม กระดูกน้องไอจับกระดูกสิจับแขนสิจับแขนก็จับแขนเพราะเนี่ยถ้าน้องไอกินปลาตัวเล็กๆเยอะๆนะ มันก็จะไปทำให้กระดูกน้องไอยาวขึ้นแข็งแรงโตขึ้นอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็บอกว่าหลังจากที่น้องไอกินเข้าไปแล้ว แล้วแบบอุ้ยตายแล้วมันเยอะเกินไป ได้ปลาตัวเล็กมาอุ้ยตายแล้วกระดูกก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่กระดูกปลานะก็แบบว่าเอาส่งไปที่ไส้ คุณเซลล์ก็บอกว่าเอาไปที่ไส้ก็แล้วกันมันเยอะเกินไปอันนี้ไม่อยากได้ ก็ส่งไปที่ไส้คือฉันเนี่ยเวลาฉันโมโหลูกก็ฉันชอบพูดว่าเดี๋ยวปะเตะไส้ขาดลูกฉันเคยถามว่าไส้อยู่ตรงไหน ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะก็คือฉันก็เลยบอกกับลูกว่าเนี่ยมันก็จะถูกส่งไปที่ไส้แล้วไส้เนี่ยนะมันจะเป็นเส้นแบบเนี้ยเด็กๆๆยาวๆๆๆขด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 อยู่ในพุงน้องไอ เราก็เลยบอกว่าแล้วพอเซลล์เนี่ยมันดัน เอาที่ไม่ใช้แล้วเอาใส่ไปที่ไส้ไส้ก็จะเก็บไว้ แล้วมันจะมีน้ำที่น้องไอกินใช่ไหม น้ำที่มันเยอะเกินไป ก็เอาจะไปไว้อีกที่หนึ่ง แต่ว่าน้ำเนี่ยมันก็จะไปออกตรงจิมิ แต่ว่าไส้เนี่ยมันก็จะเอาทำอึมันก็จะไปทำอึอย่างไรไปปั้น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 เป็นก้อนๆมันก็ขำใหญ่เลยว่าแม่แบบไส้มันเป็นตัวปั้นอึอะไรอย่างเงี้ยเด็กมันก็แบบตลกอะเนาะคือเราก็ต้องพูดแบบนี้ปะเพื่อให้มันแบบว่า สนุกสนานแล้วก็น่าจดจำอะไรอย่างเงี้ยว่าไส้มันมีหน้าที่ปั้นนะเราก็บอกเหมือนเนนโดเนนโดคือดินน้ำมันอะแล้วก็บอกว่าเออมันก็เหมือนกันมันก็จะเอาอึน้องไออะไปปั้นเป็นก้อนๆแล้วพอปั้นได้มันใหญ่มันใหญ่แล้วมันก็เยอะเกินไปใช่ไหมพอมันเยอะเกินไปเซลล์มันก็จะบอกว่า เฮ้ยไส้อึนายเต็มแล้ว แล้วเซลล์อ่ะมันก็จะเอามือดัน อึน้องอายเนี่ยน้องอายก็จะปวดท้องอึไงลูกแล้วหนูก็ไปนั่งใช่ไหมพอเวลาน้องอายนั่งแล้วน้องอายอึนั่นแหละคุณเซลล์อ่ะมันเอามือดันอึพรวดแล้วอึน้องอายก็ออกมามันขาวใหญ่เลยลูกฉัน มันหัวเราะใหญ่เลยแล้วเราก็บอกว่าเออเนี่ยอึมันก็เลยออกทางก้นแล้วก็ฉี่ก็เลยไปออกทางจิมิ พอมันฟังเราพูดเสร็จเนี่ยคือแบบ เขาก็คงจะมีลำดับความคิดอะไรของเขาอะนะหลังจากที่ฟังเราพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเขาฟังเราพูดเสร็จปุ๊บเขาก็เลยถามว่า แม่ แล้วแบบเนี้ยน้องกายอะ ฉี่ตรงไหนแล้วน้องกายอึตรงไหนแล้วก็บอกว่าก็เหมือนกันแหละลูกน้องกายก็ต้องอึตรงก้นแล้วน้องแต่ว่าน้องกายเนี่ยเขาเป็นเด็กผู้ชายเขาก็อึตรงโอจริงๆคือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกตรงนั้นว่าโอจริงๆนะเขาก็บอกว่าอึตรงโอจริงๆแล้วก็เป็นผู้หญิงเราก็อึตรงเราก็ฉี่ตรงจิมิ แล้วนางก็บอกว่า แต่น้องอายนะเคยเห็นของป้าป่าแหละ เริ่มขำละ คือจะบอกว่าสังคมญี่ปุ่นหลายคนรู้คนที่เป็นแฟนคลับอิฉันมานานเนี่ยจะรู้ว่า คนญี่ปุ่นเขาจะอาบน้ำด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการที่แบบว่าเราจะแก้ผ้าอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นอะไรที่ ไม่ใช่ ส่วนตัวอีกต่อไปคือการอาบน้ำมันเป็นอะไรที่แบบ กึ่งสาธารณะเข้าใจปะณจุดนี้ก็คือ บ้านเราก็อาบน้ำด้วยกันพ่อแม่ลูกสี่คนก็จะแบบ grand opening กันไปนานแล้วก็จะแบบเปิดเผยเฮ้ยเด็กดูของฉันสิอะไรเงี้ยซึ่งแบบสำหรับเด็กอ่ะมันก็ ไม่อะไรหรอกนะคืออย่างน้อยอย่างแรกเขาก็จะเห็นแค่ว่าเออพ่อกับแม่ไม่เหมือนกันมันก็จะมีความแตกต่างซึ่งเขาก็จะเห็นได้เขาจะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วว่านี่คือผู้หญิงนี่คือผู้ชายไม่ใช่แค่ว่าผู้หญิงผมยาวแล้วผู้ชายผมสั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าเด็กญี่ปุ่นเขาก็เป็นธรรมชาติอะคือมันเป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่นะกับการแก้ผ้าอาบน้ำลงออนเซ็นอะไรประมาณเนี้ย แล้วน้องไอซ์เขาก็บอกว่าเขาอะอาบน้ำนะแล้วก็เห็นป่า จริงๆของป่า แล้วนางก็ แบบคือแกต้องดูหน้าลูกฉัน คือหน้าลูกฉันน่ะ มันเป็นหน้าแห่งการศึกษาแกนึกออกปะ มันเป็นหน้าแห่งความรู้ มันเป็นหน้าแห่งการเรียนรู้โลกกว้างแกเข้าใจไหมแต่ฉันเนี่ยคิดไปเยอะ ฉันคิดไปอีกแง่หนึ่งฉันคิดเป็นในการศึกษาในด้าน dark side แบบ dark side อะแกฉันคิดแย่แต่ว่าก็ ไม่กล้าหัวเราะเพราะว่าลูกหน้าลูกแบบว่า หน้าลูกเรียนรู้มากแบบอืมอืมอ๋อมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบหรอ ระหว่างนั้นลูกฉันอธิบายด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นในการอยากเรียนรู้โลกกว้างแววตาอันใสปิ้งของลูกอีฉันสายตาที่มุ่งมั่นสมองที่แบบกำลังคิด จินตนาการประมวลภาพพ่อมันโป๊อยู่ในห้องอาบน้ำแล้วมันได้ส่องอะไรเห็นอะไรรู้อะไรบ้างอะไรเงี้ย มันก็พูดขึ้นมาว่า ป้าป๋านะก็ต้องฉี่ตรงโอจริงๆเหมือนน้องกายใช่เปล่าบอกใช่ก็ต้องเหมือนกันล่ะค่ะลูกแล้วป้าป๋านะก็ต้องอึตรงก้นเหมือนกันใช่เปล่าบอกก็ใช่สิลูก แล้วทำไมอ่ะน้องอายอ่ะเห็นนะอะไรอ่ะมันห้อยอยู่อ่ะ ข้างหลังโอจริงๆอ่ะแม่ อันนั้นอึใช่ไหม สีดำๆแล้วแบบ คือกูอยากขำมากมึงนึกออกปะ คือกูอยากขำมาก พูดเลยแต่กูขำไม่ได้ ต้องแบบ ใช่ ลูกอันนั้นไม่ใช่อึค่ะลูก แม่ไม่สามารถจะอธิบายได้ว่ามันคืออะไรแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของโอจริงๆค่ะลูกค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ใช่อึลูกแม่อธิบายไม่ได้ <laughs> คือกูอธิบายไม่ได้จริง กูจะบอกว่ามันเป็นอะไรอ๋อมันเป็นไข่เฮ้ย ลูกก็จะต้องแบบแม่ไข่ไข่คืออะไรเดี๋ยวมันก็คิดไปว่าไข่เอามาต่อกินอีกอะไรเงี้ยเรื่องมันก็จะยาวไม่จบปะ ก็เลยบอกว่าอันนั้นนะไม่ใช่แต่ว่าโอ้จริงๆอ่ะก็ฉี่ป่ะปะก็ฉี่ออกตรงนั้นแหละลูกอะไรเงี้ยป่ะป่าอึแล้วก็ต้องล้างก้นสิมันจะมาติดอยู่อย่างนั้นได้ยังไงล่ะลูกจ๋าอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบอ๋อน้องอายรู้แล้วน้องอายอ่ะ เห็นนะเวลาป้าป๋าอาบน้ำอ่ะป้าป๋าก็ล้างล้างล้างนะแล้วโอ้จริงๆของป้าป๋านะมีรูด้วยแล้วมันก็ทำมือนะจริงๆป้าป๋าใช่เปล่ามีรูข้างในอ่ะ น้องคิดว่าฉี่มันต้องออกมาตรงนี้แน่ๆ หน่อยมั่นใจโอ้โห มันมั่นใจ ขำตายไปเลยสิแกเห็นไหมฉันวันนั้นฉันกั้นขำฉันไม่หัวเราะเลยนะฉันไม่ขำเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าลูกฉันมันแบบ หน้าแห่งการเรียนรู้ หน้าแห่งการแสวงหาความรู้แกเข้าใจปะแกเข้าใจใช่ปะฉันก็แบบว่าไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบก็อ่านขำเอาไว้อะนะ จนลูกก็อธิบายไปฉันก็แบบอืมใช่ใช่พอลูกแบบว่าเออเริ่มเปลี่ยนความสนใจไปในเรื่องอื่นอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบว่าจบการสนทนาเรื่องนี้ไป ขำมาก ผัวกลับมาที่บ้าน ฉันก็เล่าให้ผัวฟัง ฉันก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยลูกนะ มันอธิบายแบบเนี้ยแล้วมันทำมืออยู่นะมันบอกว่าเออมีอีกขำอีกตอนมีอีกช็อตหนึ่งมีอีกช็อตหนึ่งคือพอเขาบอกว่าโอ้จริงๆของป๊าป๋าเนี่ยเขาเคยเห็นแล้วว่ามันมีรูก็คือรูฉี่นั่นแหละเขาก็บอกว่าน้องอายนะ ตอนน้องอายฉี่อ่ะ บางทีอ่ะน้องอายอ่ะก็เปิดดูนะมันบอกว่ามันเปิดดูของมันเอง คือใจหนึ่งกูก็อยากจะด่ามันนะมึงจะไปแหกดูทำไม เข้าใจมึงจะไปแหกดูทำไมเนี่ยแต่ก็นึกอีกทีหนึ่งว่าแบบเด็กมันก็คงสงสัยอะเดี๋ยวว่าแบบฉี่มันออกมาได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกว่ามันก็เปิดดูแล้วมันก็ทำมือนะมันก็แบบ ของน้องอายอะก็มีตรงนี้ข้างหนึ่งตรงนี้ข้างหนึ่งใช่เปล่าแล้วเวลาน้องอายฉี่ใช่เปล่า ตรงนี้กับตรงเนี้ยมันก็ เปิดออกแล้วก็มีน้ำฉี่ออกมาจ้า แล้วเวลาน้องอายฉี่เสร็จนะมันก็มีตรงนี้กับตรงนี้ใช่ป่ะสีชมพูใช่ป่ะมันก็ปิดแดดเวลาน้องอายยืนนะก็มองไม่เห็น แล้วมันเหมือนทำเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงสูงเสียงต่ำฉันขำแบบฉันหัวเราะจนแบบว่าคือตอนที่ลูกพูดอะไม่ขำหรอกแต่ว่าพอสามีกลับมาแล้วว่าฉันเล่าให้สามีฟังแล้วก็ขำจนน้ำตาไหลพวยฉันก็ขำขำที่ลูกถามว่าไอ้ที่ห้อยอยู่ข้างหลังจริงๆอะมันคือเออใช่ไหม ขำปะ ขำใช่ปะเหนื่อย พอละ ก็แค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณมีลูก วัยที่กำลังเป็นเจ้าหนูจำไมแบบลูกอีฉันเนี่ยนะก็ อย่าเพิ่งผลักไสไล่ส่งเขาว่าแบบเดี๋ยวโตไปก็รู้เองแหละอะไรอย่างเงี้ยกิลองอธิบาย อะไรลักษณะนี้ดิแล้วก็ลองถามเขาก่อนลองถามเขาว่าแล้วหนูคิดยังไงหนูคิดว่ามันออกมาจากตรงไหนล่ะอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นไหมตอนแรกฉันอธิคือเขาไม่รู้จริงๆตอนแรกที่ฉันถามเขาแล้วเขาแบบเขาไม่รู้เลยคือในสมองเขาแบบไม่รู้เลยทำไมมันถึงออกมาสองรูอะไรเงี้ยแต่พอเราเริ่มอธิบายไปทีละนิดเขาก็แบบ ความเขาเรียกอะไรความจินตนาการของเขาจะเริ่มออกมาจากนั้นเนี่ยให้แกลองถามเขาดูอีกทีหนึ่งแล้วฉันมั่นใจว่าจะได้ คำตอบที่แบบว่า มันขำแล้วมันก็น่ารักแต่ว่าคือสำหรับเราคนที่จังไรอย่างเราเนี่ยนะคือเราก็คิดแล้วมันก็ตลกมากไงคือแบบ แคมเล็กแคมน้อยเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อันที่ความเป็นจริงก็คือมันเป็นความรู้แล้วก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติคือมันเป็นร่างกายของเราซึ่ง มันไม่ผิดหรอกที่ลูกจะสงสัยแล้วก็เขาอยากที่จะเรียนรู้อะไรพวกเนี้ยอย่าไปมองว่า มึงถามอะไรเนี่ยทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบ ปิดน่ะมันเป็นการปิดกั้นความรู้ของเด็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ อยากให้ลองถามคือเขาถามเรามาแต่ว่าบางทีเราก็อย่าเพิ่งตอบไปเลยในทันทีลองถามความคิดของลูกดูก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็ ดิฉันก็หวังว่า ทุกคนจะมีความสุข มีเสียงหัวเราะ แล้วก็รอยยิ้ม กับความน่ารัก ของลูกดิฉัน คือตลกอะชอบ ขำเดี๋ยวไว้มันโตกว่านี้นางต้องถามกว่านี้เยอะแน่เลยล่าสุดนะไม่ใช่ล่าสุดแต่ก่อนอันนี้นางก็มาถามดิฉันว่า แม่ทำไมจิ้มมี่ของแม่อะมันมีผม แล้วทำไมของน้องอายไม่มีผม ตอนนั้นฉันก็ไม่ได้ตอบอะไรฉันก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวโตมาเธอก็มีแค่นั้นแหละ เออ ฉันไม่รู้จะตอบไงวะ แล้วก็ถามว่าทำไมต้องมีล่ะบอกอ๋อแม่แม่โตแล้วมั้งก็เลยบอกเออก็แม่แม่โตแล้วก็เลยมีป้าป๋าก็โตแล้วป้าป๋าก็เลยมีเดี๋ยวน้องไอโตน้องไอก็มีเองแหละอะไรเงี้ยนางก็บอกอืมแล้วมันก็แบบว่าอืมแล้วเอามือมาเขียน ปัดโต ย้อยลอด <laughs> มาเขียนกูทำไม โอ๊ยปวดหัวกับลูก ไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะคลิปนี้ไม่มีตัดต่อพูดเลยโพสเลย <laughs> บ๊ายบาย แม่และเด็กนะคะ